Welcome back to my YouTube channel วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปรู้จักกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่เรียกได้ว่าเป็นการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของแบรนด์ระดับตำนานอย่างโนเกียกับรุ่น Nokia Lumia N95 5G 2026 ที่ผสมผสานความคลาสสิกและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในเครื่องเดียวอย่างน่าทึ่ง ใครที่คิดถึงยุคลูเมียสีสันสดใสดีไซน์โดดเด่นบอกเลยว่ารุ่นนี้จะทำให้คุณหลงรักตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้เห็น Nokia Lumia N95 5G มาในดีไซน์แบบใหม่ที่ปรับโฉมให้ทันสมัยมากขึ้น แต่ยังแฝงกลิ่นอายของความเป็นลูเมียด้วยกรอบเครื่องที่มีความโค้งมน จับถนัดมือวัสดุเป็นผิวด้านแบบพรีเมียมที่ช่วยลดรอยนิ้วมือได้ดี ตัวเครื่องมีให้เลือกหลายสีสดใสเหมือนยุคทองของลูเมีย เช่นสีฟ้า Arctic Blue สีเหลือง Neon Gold และสีดำ Carbon Black ซึ่งตอบโจทย์สายแฟชั่นได้อย่างลงตัว หน้าจอ AMOLED ขนาด 6.7 นิ้วความละเอียด QHD บวก Refresh Rate 144 Hz ทำให้ภาพคมกริบสีสันสดใส และลื่นไหลแบบสุดๆ เหมาะสำหรับเล่นเกมดูหนังหรือใช้งานโซเชียลได้อย่างเพลิดเพลิน ประสิทธิภาพของรุ่นนี้จัดเต็มตามยุค 2026 ด้วยชิป Snapdragon 8 Gen 5 ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแรงและการประหยัดพลังงานแรม 12 GB และความจุเริ่มต้นที่ 256 GB ทำให้เปิดหลายแอปพร้อมกันได้ไม่มีสะดุด เกมกราฟิกสูงก็เล่นได้แบบลื่นไหล ไม่เกิดอาการร้อนจนเกินไปเพราะมีระบบระบายความร้อน Liquid Cool Pro รุ่นใหม่ที่ช่วยจัดการอุณหภูมิได้ดีมาก สำหรับสายกล้องบอกเลยว่าโนเกียเขาจัดเต็มจริงๆ ด้วยกล้องหลัง 108MP Quad Camera ที่ใช้เซ็นเซอร์ใหม่ Ultra Pro Lens ช่วยให้ภาพถ่ายกลางคืนคมชัดมากขึ้น รายละเอียดครบทุกจุดสีสมจริง และยังมีระบบกันสั่นแบบ OIS บวก EIS ที่ทำงานร่วมกันอย่างเนียนตาถ่ายวิดีโอได้สูงสุด 8K 60 fps เหมาะสำหรับสายคอนเทนต์ที่ต้องการคุณภาพสูง ส่วนกล้องหน้า 32MP Ultra Wide ช่วยให้เซลฟี่มุมกว้าง และสวยเป็นธรรมชาติ แถมยังปรับแสงอัตโนมัติได้ดีมากในทุกสภาพแสง แบตเตอรี่ความจุ 5,500 มิลลิแอมป์ชั่วโมง ใช้งานได้ทั้งวันแบบสบายๆ แม้จะใช้หนักเล่นเกมถ่ายวิดีโอหรือสตรีมคอนเทนต์ก็ตามรองรับชาร์จไว 120W สามารถชาร์จจาก 0 ถึง 100%ได้ในประมาณ 23 นาที และยังมีระบบชาร์จไร้สาย 45W รวมถึง Reverse Wireless Charging ที่ช่วยชาร์จอุปกรณ์อื่นได้อีกด้วย ถือว่าอเนกประสงค์สุดๆ จุดเด่นอีกอย่างของรุ่นนี้คือระบบปฏิบัติการ Nokia PureOS ที่พัฒนาบนพื้นฐานของ Android 16 พร้อมปรับแต่ง UI ให้มีเอกลักษณ์แบบ Lumia ทั้งไอคอนสี่เหลี่ยมแบบไทยแอนิเมชันที่ลื่นไหลและสวยงามมากการใช้งานรวดเร็วไม่หน่วงและยังได้รับอัปเดตยาวๆถึง 5 ปีทำให้ผู้ใช้มั่นใจได้เลยว่ามือถือจะไม่ล้าสมัยง่ายๆ เรื่องเสียงโนเกียยังคงไม่ทำให้ผิดหวังด้วยลำโพงคู่สเตอริโอ Dolby Atmos เสียงแน่นใสและมิติเสียงชัดเจนเหมาะสำหรับดูหนังหรือฟังเพลงแบบเต็มอารมณ์ นอกจากนี้ยังมี AI Audio Enhance ที่ช่วยลดเสียงรบกวนเวลาโทรคุย และปรับเสียงให้คมชัดขึ้นไม่อยู่ในที่คนเยอะ ในส่วนขององค์การเชื่อมต่อรองรับ 5G แบบ Dual Mode Wi-Fi 7 Bluetooth 6.0 และ NFC ครบเครื่องเรื่องการใช้งานยุคใหม่ ไม่ว่าจะเล่นเกมออนไลน์หรือดาวน์โหลดไฟล์ขนาดใหญ่ก็ทำได้รวดเร็วไม่มีสะดุด เซ็นเซอร์สแกนนิ้วใต้หน้าจอทำงานไวมาก รวมถึงระบบสแกนใบหน้าที่เสถียรและรวดเร็วเช่นกัน โดยรวมแล้ว Nokia Lumia N95 5G 2026 ถือเป็นสมาร์ทโฟนที่ผสมผสานความทรงจำยุค Lumia เข้ากับเทคโนโลยีระดับเรือธงได้อย่างลงตัว เหมาะทั้งสายกล้องสายเกมสายคอนเทนต์และคนที่ต้องการมือถือดีไซน์พรีเมียมไม่ซ้ำใคร เป็นการกลับมาที่สวยงามและทรงพลังของ